สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬานะครับภานุวัฒน์ เกษมสินวัย 15 ปี นักเทควันโดทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองกีฬาเอเชียนยูธเกมรุ่น 48 กิโลกรัมชายครับ การแข่งขันกีฬาเยาวชนระดับเอเชียเอเชียนยูธเกม 2025 ครั้งที่ 3 ที่ Exhibition World Bahrain ที่ประเทศบาเรน เทควันโดประเภทต่อสู้รุ่น 48 กิโลกรัมชายทีมชาติไทยส่งภานุวัฒน์ เกษมสินวัย 15 ปีลงแข่งขันในรอบ 16 คนสุดท้ายพบกับแบ็กจองมินจากเกาหลีใต้ ในยกแรกแบ็กจองมินขึ้นนำก่อน 9-7 และเหลือเวลาเพียง 8 วินาทีโค้ชต้อพีระเทพศิลาอ่อนผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยขอทบทวนคำตัดสินโดยใช้เทคโนโลยีภาพช้าจากลูกเตะศีรษะของภานุวัฒน์และเป็นผลสำเร็จ กรรมการตัดสินให้ภานุวัฒน์ได้เพิ่ม 3 คะแนนแซงนำ 10-9 และชนะในยกแรกหวุดหวิด 12-11 ยกที่ 2 ยังทำคะแนนสูสีภานุวัฒน์ เกษมสินทำแต้มชนะไป 8-6 ทำให้ภานุวัฒน์ เกษมสินชนะ 2-0 ยกเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายเอาชนะนักกีฬากัมพูชา 2-0 ยกและรอบรองชนะเลิศเอาชนะพานยูฮานจากจีน 2-0 ยก เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอาชนะอับดุลลาชาฮินจากจอร์แดน 2-0 ยกทำให้ภานุวัฒน์ เกษมสินคว้าเหรียญทองให้ทีมชาติไทยและเป็นเหรียญทองแรกของกีฬาเทควันโดประเภทต่อสู้ของไทยโดยก่อนหน้านี้ทีมเทควันโดท่ารำพุมเซ่ทีมไทยทำได้ 2 เหรียญทองเมื่อรวมกับเทคบอลเยาวชนไทยอีก 4 เหรียญทองทำให้นักกีฬาไทยคว้ารวมทั้งสิ้น 7 เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมขออภัยนะครับเอเชียนยูธเกมครั้งนี้พร้อมกันนี้เทควันโดต่อสู้ทีมไทยยังได้เพิ่มอีก 1 เหรียญทองแดงจากเพชรดาพร พัฒนันทหิรัน รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 44 กิโลกรัมหญิง